มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร หลักสูตรครูสมาธิ หลักสูตรครูสมาธิ หลักการและเหตุผล ในระหว่างที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร อยู่อุปถากใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้ศึกษาทั้งสมาธิตื้น สมาธิลึก และวิปัสสนา ท่านได้ถามว่าต่อไปผมจะเขียนเป็นหลักการให้ชาวโลกปฏิบัติกันได้ไหม หลวงปู่มั่นตอบว่า ได้ แต่ให้เอาพื้นฐานให้มาก เพราะจะเป็นประโยชน์แก่มหาชน ท่านจึงได้สร้างหลักสูตรครูสมาธิขึ้น โดยใช้เวลา ยี่สิบ ปี สร้างหลักสูตรและย่นย่อระยะเวลา ยี่สิบ ปี ให้เป็นสมาธิไฮเทค ใช้เวลาเรียนเพียง หก เดือน สามารถเป็นครูสอนสมาธิได้ เหมาะสำหรับทุกคน เรียนง่าย เห็นผลไว มีขั้นตอนชัดเจน เมื่อจบหลักสูตรสามารถนำไปสอน บอกต่อ หรือถ่ายทอดผู้อื่นได้ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างพลังจิต เสริมกำลังใจ สร้างความรับผิดชอบสูง ความมีเหตุผล ความมีเมตตา ได้ประโยชน์ทั้งทางกายและจิตใจ เนื้อหาโดยย่อ รูปแบบ ระยะเวลาการจัดอบรม เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติควบคู่กัน หลักสูตร สองร้อย ชั่วโมง ผู้เรียนจะได้ทราบทั้งพื้นฐานการทำสมาธิ ฌาน ญาณ และวิปัสสนา เรียนง่ายเห็นผลไว เพียง หก เดือน เมื่อจบหลักสูตรจะได้รับประกาศนียบัตรรับรอง ภาคจันทร์ถึงศุกร์ เรียนเวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ภาคเสาร์อาทิตย์ เรียนเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คุณสมบัติของผู้เข้ารับการอบรม ประชาชนทั่วไป ทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีความสนใจเรียนสมาธิเพื่อพัฒนาตนเอง
ประโยชน์ที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับ ประโยชน์ของสมาธิ หนึ่ง ทำให้หลับสบายคลายกังวล สอง กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ สาม ทำให้สมองปัญญาดี สี่ ทำให้รอบคอบก่อนทำงาน ห้า ทำให้ระงับความร้ายกาจ หก บรรเทาความเครียด เจ็ด มีความสุขพิเศษ แปด ทำให้จิตอ่อนโยน เก้า กลับใจได้ สิบ เวลาสิ้นลมพบทางดี สิบเอ็ด เจริญวาสนาบารมี สิบสอง เป็นกุศล ความประทับใจของผู้เข้ารับการอบรม ประทับใจในรูปแบบการปฏิบัติที่ง่ายแต่พอดีพอดีของพระอาจารย์หลวงพ่อ ไม่มากไปไม่น้อยไป คือเดินจงกรม สามสิบ นาที นั่งสมาธิ สามสิบ นาที ทำให้รู้สึกว่าทำได้บ่อยๆ พอรู้สึกแบบนี้ก็ทำให้สามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอต่อเนื่อง รวมถึงการมาทำสมาธิที่สาขา ทำให้ได้สมาธิจากทุกคนมาเกื้อหนุนกัน จึงทำให้เห็นผลจากสมาธิค่ะ คุณสุพิศรา คุณนิติสาร
ผมเปิดบริษัทสถาปนิก เวลาทำงานมีแรงกดดันสูง ต้องใช้พลังในการคิดสูงมาก จนได้มาเรียนที่นี่ การปฏิบัติแบบถูกต้องทำให้ได้ผลลัพธ์คือพลังจิตที่ทำให้คิดงานเร็วขึ้น และทำงานด้วยความใจเย็นลง จนทุกคนรอบตัวสัมผัสได้ คุณณัฐพล จิตหมวด
สถาบันพลังจิตตานุภาพ มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร สี่สิบสี่ ซอยปุณณวิถี ยี่สิบ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง แขวงบางจาก เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ โทร ศูนย์หก ห้าหกเก้าหนึ่ง แปดหกหกหก ศูนย์แปด หนึ่งหกสี่หก เจ็ดห้าหนึ่งแปด ดับเบิลยู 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 ดอท สมาธิหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอทคอม